โย อยู่กับผม บอล คลิปนี้อยู่กันในเกม Wrong Floor by เอ็น โฟ บี เอ เกมนี้เป็นเกมแนว Horror ที่มีเรื่องราวก็คือ เรื่องราวคืออะไรวะ <laughs> ที่ผมบอกที่บอกบอกบอกมาเมื่อกี้เรื่องราวคืออะไรไหม มันไม่มีเรื่องราวให้บอกเลยนะครับเนี่ย โอเคมาบอกเกี่ยวกับเกมเลยดีกว่า เกมนี้ Wrong Floor ใช้เวลาเล่นสิบห้านาทีนะครับ เป็น Horror First Person Horror Game มุมมองบุคคลที่หนึ่ง เกมนี้เอ่อ อะไรวะ ตัวละครหลักอยู่อยู่ในลิฟต์ที่ตกเข้าไปที่ที่ตกลงไปในห้องใต้ดินแต่ ไม่มีใครรอดที่นั่น เออเขาไม่ชอบอยู่ที่นั่นเลยอันนี้ผมไม่รู้แปลถูกหรือเปล่า ผมว่าน่าจะผิดนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไร คุณสามารถออกจากที่น่ากลัวแห่งนี้ได้ไหม ผมไม่รู้จะออกได้ไหม แต่ผมการันตีเลยว่าน่าจะต้องเล่นจบ งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า เนื้อเรื่องผมไม่รู้เลยว่าเป็นมายังไงไอ้นี่ camera shake ผมเอาออกนะครับ แล้วก็ dot dot ที่ผมใส่นะครับ คือจุดตรงกลางที่ผมใส่นะครับ และอันนี้ E N G P S Y คืออะไรวะเนี่ย ภาษาใช่ไหม เอาภาษาอังกฤษนั่นแหละ แล้วก็ความไวเมาส์ เออ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันตอนนี้มันไวหรือเปล่า ว่าตอนนี้มันช้าไปตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน งั้นไปเล่นเลย เพย์เลย อ้าว เปิดมาก็ไอ้นั่นเลยอ่ะ ฮะ คือตอนนี้คือ เปิดมาคือเราอยู่หน้าหน้าห้องเราเนี่ย โอเค ระดับเมาส์คือได้อยู่ ทำไมช้าจังเลย วิ่งได้ไหมเอ่ย เอาวิ่งได้พี่ชาย นี่เป็นเกมเดียวที่เห็นขาแล้วก็มือ แล้วก็เสื้อผ้ายังไงเห็นรูปร่างทั้งตัวเลย ยกเว้นหัว ไปลงลิฟต์ ลงลิฟต์ใช้งานไม่ได้ คือเราต้องทำอะไรครับเนี่ย คือ โอ้โห คือเราต้องขึ้นไป อ่ะ use เออ ใช่ไงครับ เมื่อกี้ผมกด กดปุ่มไปแล้ว ผม ผม ผมนึกว่าลิฟต์มันใช้งานไม่ได้นะ โอเค เราจะลงไปใช่ไหมอ่ะ ถ้าลงไปก็ชั้นศูนย์ ชั้นศูนย์ตรงไหนมีชั้นหนึ่งเดชั้นศูนย์ ชั้นหนึ่ง กดสิครับ ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง โอเค นั่นแหละ กดได้แล้วสักทีถ้าชั้นศูนย์ก็ basement ตามเนื้อเรื่องเลย แต่นี่ไม่มีไง ฮะ What ว้าว เราชูเราเอา ผม ผม ผมพูดไม่สุดเลย คือเมื่อกี้ที่ผมจะพูดก็คือ เราอยู่ชั้น ศูนย์จุดห้า <laughs> ยอดเลย โอ้ มืดมากพี่ ฮะ ว้าว ไฟฉาย เอ่อ อะไรนะ ไฟ ไฟฉายอะไรวะเนี่ย ไฟฉาย ไฟฉายที่วางบนโต๊ะ เออ ทุกอันก็ ก็จะวางบนโต๊ะนะ คือทำไมต้องนำทางไปตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ ถามเยอะจังเลย ผมเนี่ยถามเยอะจริงๆ เข้าสารนำทางให้แล้ว เมื่อกี้ที่ผมคิดคือผมจะเอาหยิบ ไอ้อะไรวะ ไอ้ไฟเนี่ยไปด้วย ก็คือผมเห็นปลั๊กแล้ว คือถ้าดึงปุ๊บมันน่าจะดับเลย โอเค งั้นไม่มีอะไรละ ไปเลยดีกว่า อันนี้ผมขอพยายาม อ่า อันนี้ผมพยายามให้พูด พูด พูดให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะมัน มันจะได้ไม่เงียบเกินไปในคลิป เอา ที่ผมเดินไป เสียงหายใจ เออ คือไฟ ไม่ใช่ไฟดิ อะไรเนี่ย ว้าว คือผมไปแล้วนะครับ มันตันอะ แล้วมีประตูวะ นี่ตรงนี้หาดูครับนี่ นี่ ให้ทำอะไรเอ่ย คือผมได้ยินเสียง เสียงหายใจนะ ตอนนี้ผมกดมัว มันไม่ได้ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่เสียงหายใจมันคืออะไร มันเป็นเสียงหายใจตัวละครเราไหมเนี่ย ตอนวิ่ง คือตอนนี้ผมมืดมาก อ๋อ ตรงนี้มีทางด้วยเนี่ย งั้นก็ลองไปแล้วกัน โห ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยนะ โอเค ไม่นะ มีคน มีคนให้ตาย เขาน่าจะหิวตายนะ ไม่รู้อะ แต่ดูแล้วน่าจะไม่หิวตาย น่าจะโดนทำร้าย คือทำไมเกมนี้มันมืดมาก นี่ผมเดินถอยหลังนะ เพื่อให้ ให้ ให้เห็นแสงแล้วก็ มันจะไอ้นั้นได้ คือมันมืดจริงผมไม่เห็นทางด้านหน้าเลย โอเคตรงนี้ นี่ไง โอเค มาถึงละ นะ เมื่อกี้เงาอะไรเอ่ย เมื่อกี้เงาอะไรเอ่ย ไฟฉาย ไอ้ของเดย์ โอเคหยิบได้ละ สวย มีไฟฉายแล้วชาย มันมืดขนาดนี้ แล้วตู้นี่มันคืออะไร เอ๊ะ ในตู้นี้มีอะไรวะเนี่ยลูกตาไหนวะ ลูกตาหมดเลย เฮ้ยรอยเลือด อะไรเอ่ยเมื่อกี้ ผมสังเกตที่รอยเลือดนะแต่เมื่อกี้ไม่รู้ไม่รู้คืออะไร ที่เดินมา ไม่ใช่ศพพี่ชายห้องห้องนี้ โอเคตรงนี้ประตู พี่ชายยังไม่ตื่นนะ โอเคตรงนี้ พี่เขาน่าจะไม่ตื่นนะ ตรงที่ห้องเก่าเปิดไม่ได้ก็ มืดมากมืดมาก โอเคแคทเบรกไปหาอาโกบา เนี่ยอะไรวะเนี่ย เตือนภัยอันตราย แมนิกสูง สองจุดห้า เมตรอายุ สามสิบ ประมาณ สามสิบ cut over the body ตัดชิ้นส่วนร่างกาย Building or basement โอเค homeless ผู้ไร้บ้านผู้อยู่ มืดมาก คือเขาจะอยู่อาศัยตรงนี้นะ ในตู้มีอะไรเอ่ยไม่มีเลย เปิดไม่ได้อะ คือโครบาร์งั้นเหรออยู่ไหนเอ่ย Crowbar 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 อย่าบอกว่าต้องกลับไปนะเฮ้ย พี่ พี่ยืนนี่หว่า โอ้โห สุดยอดเลยเอาแล้วพังประตูด้วย ฮะ เฮ้ยอะไร คืออะไรเมื่อกี้ อย่าบอกต้องต้องซ่อนนะ มืดมากเลย นี่ไงพี่ ว่าต้องซ่อนนั่นแหละ ต้องหลบนั่นแหละ <laughs> โค้ดอยู่ด้านหลัง cabinet โอเค มาแต่พี่เขาอยู่ตรงนี้ไง โดนไหมเนี่ย เอ๊ะเสียงหาย นี่ไงเนี่ย ให้ซ่อนเลยอะไรวะเนี่ย น่าจะต้องให้ซ่อนนั่นแหละ อืมพี่เขาอยู่ไหนเอ่ย คือพี่เขาไม่ใช่ธรรมดาเลยสูงสองเมตรเลย แต่พี่เขาเป็นยอดมนุษย์ ฮะ ศพถูกพลิก โอเค โอเค ตรงนี้มีรอยเพิ่ม โอ้ มืดมาก เออ ผมไม่ชอบเกมที่มีเป็นที่เป็นเขาวงกตนะครับ เพราะผมหลง หลงบ่อย หลงโคตรหลงเลย นี่ไง รูปภาพพี่ชาย ไหนว่าโค้ด นี่ไง ผมรู้ว่าหน้า <laughs> แต่ยังไงก็สุดยอดดี เขาบอกว่าโค้ดอยู่ด้านหลัง ตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย อืม หืม อะไรแล้วพี่จะเคาะทำไม อืม อะไรเอ่ย คือแล้วรหัสคืออะไรอ่ะ เสียงดนตรีเร้าใจ โอเค พี่เขาเดินมาละ เออผมน่าจะไม่รอดนะ เพราะรหัสผมไม่รู้เลยเมื่อกี้รหัสอยู่ไหน เขาก็บอกอยู่ว่ารหัสอยู่ด้านหลัง Red Cabinet อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเนี่ย ทางพี่เขาได้เปิดแล้ว โอ้พี่ โอ้โห จน สั่นสั่น สั่นหมดเลย อะไรเอ่ย เป็นห้องสารภาพอะเนี่ย โอ้ย สั่นสั่น หน้าสั่นหมดเลย อืม หน้าสั่นหมดเลยนี่ นี่ไงรหัสโอ้โหหาตั้งนาน อะไรวะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์โอเค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โอ้รหัสผมหาตั้งนานก็รู้ว่าตู้นะแต่ ผมว่าตู้ตู้นี้ โอ้โหสุดยอดเลย โอเค หนึ่ง เก้า เก้าไม่ใช่เก้า เก้า ศูนย์ ว่าเรียงวะเรียงจากด้านบน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์โอเคเรียงจากด้านบนนี่เอง เปิดเลย ปิดด้วยครับอืม crowbar crowbar ไม่มีสามอันนะ โอ้โห เป็นผมผมน่าจะหยิบ crowbar สักสามอันนี้เลยแล้วก็ อันนี้อะไรวะเนี่ยประแจใช่ไหม ก็เป็นอาวุธแล้วก็ ก็สวบเลย มืดจริงๆเลยนี่ ทำไมมันมืดแบบนี้ นี่ไงทำลายเลย อันนี้อะไรเอ่ยเปิดไฟ สวิตช์ on on ดีกว่า หาได้เอ่ย อ๋อ โอเค โอเคมันมีให้เปิดแค่สองช่อง โอเค ไปตรงนู้น ตรงไหนเอ่ย มองอีกแล้วพี่ พี่เห็นมองจริงมาดิ อืมนี่ไงใกล้เลย <laughs> พี่ชายอืม อืมตัดปกไปหนึ่ง นี่ชะ ยิ้มสวยเพ่ <laughs> โอ้พี่ยืนเลยอ่ะ ต้องการอะไรครับ ต้องการอะไรเพ่ โอ้ยสั่นเลย อ่าอยู่ไม่อยู่เราแบบนี้เอาหาย ใจเย็นพี่ มอง ไม่นะพี่เขาน่าจะต้องการเพื่อน พี่เขาน่าจะต้องการเพื่อนจริงๆนะครับเนี่ย เพราะพี่เขาอยู่ด้านล่างนั้นน่าจะนานอยู่ จนฟันหายไปสองซี่นะ สุดยอดเลย งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ